คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ ที่นอนอยู่ดีๆนะคะ ก็คิดเยอะ คิดวนไปวนมา แล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ สุดท้ายเราก็เครียดเอง ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะ มดมีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนหยุดคิดมากนะคะ แล้วอาจจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปได้เลย ทำไมเราถึงคิดมาก เพราะว่าสมองของเราพยายามที่จะปกป้องตัวเราอยู่นะคะ ซึ่งเวลาที่เราคิดมากเนี่ยมันไม่ใช่พฤติกรรมที่แย่เสมอไปนะคะ เพราะว่าเป็นกลไกทางธรรมชาติ เป็นกลไกการเอาตัวรอดของสมองนะคะ สมองของเราถูกออกแบบมาให้ประเมินความเสี่ยงตลอดเวลาว่าสิ่งแย่ๆหรือว่าอันตรายจะเกิดขึ้นกับตัวเรา แม้ว่าอันตรายมันไม่ได้อยู่รอบๆตัวก็ตามเถอะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงวิเคราะห์ข้อความซ้ำๆ หรือคิดถึงอดีตปัญหาที่เคยผ่านมาที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา หรือคิดถึงอนาคตที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่านั่นแหละค่ะ เขาต้องการสแกนหาความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายเกิดสิ่งที่แย่กับตัวเราค่ะ 2ก็คือกลัวการผิดพลาดค่ะ เคยเป็นไหมคะที่เราคิดว่าอุ๊ยถ้าพูดแบบนี้ไปอ่ะเขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่า เรากลัวการพูดผิด กลัวการเลือกผิด กลัวการทำอะไรที่ผิดพลาด กลัวการที่คนจะมาตัดสินเรา ว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ ถ้าเราทำแบบนี้ไปเขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่า เขาจะไม่โอเค ไม่รักเราหรือเปล่า เขาจะมองเราแบบไหน ถ้าทำอันนี้ไปเราจะมาเสียใจทีหลังหรือเปล่า คิดมากคิดเยอะไปหมด จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราคิดเยอะนะคะ มันไม่ได้แย่ซะเสมอไปนะคะ มันทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าการที่เราคิดเยอะเกินไป คิดวนไปวนมาซ้ำๆนะคะ มันจะทำให้เกิดการคิดมากหรือว่า overthinking ที่ทำให้สมองเรามันเหนื่อยล้าแล้วก็เครียดนะคะ ยิ่งเราคิดเยอะมากแค่ไหน สมองของเราก็เครียดมากเท่านั้นนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะทุกคน 90% ของสิ่งที่เราคิดนะคะ มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยค่ะ แล้วเราจะเลิกคิดมากได้ยังไงนะคะ วันนี้มดมี 5 เทคนิคดีๆนะคะ มาแนะนำกันที่ใช้ได้ผลจริงอย่างแน่นอนค่ะ เทคนิคที่ 1 คือการตั้งชื่อให้กับความคิดของตัวเองค่ะ ทุกครั้งเวลาที่เราคิดมากนะคะ ให้เราพูดออกมาหรือบอกกับตัวเองว่า เนี่ยคือการคิดมากนะ ฉันกำลังคิดมากอยู่ เพื่อเป็นการสั่งสมองของตัวเองให้ตระหนักรู้ถึงปัญหาค่ะ แล้วสมองของเรานะคะ จะทำงานช้าลงโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็จะเครียดน้อยลงค่ะ เทคนิคที่2 ตั้งเวลาให้คิดไปเลยค่ะ ในเมื่อเราหยุดคิดไม่ได้นะคะ ก็ให้ตั้งเวลาให้ตัวเองคิดไปเลยได้เต็มที่นะคะ โดยเราจะตั้งเวลา 5 นาที และบอกกับตัวเองว่าฉันจะให้เวลาตัวเองคิดเรื่องนี้ได้ 5 นาที และเมื่อหมด 5 นาทีฉันจะหยุดคิด และทันทีที่ตั้งเวลาเราต้องตั้งแบบจริงจังเลยนะคะ เอาโทรศัพท์มาตั้งเวลาเลย 5 นาที และเมื่อสัญญาณเตือนดังหมดเวลา 5 นาทีหยุดคิดค่ะ เพราะว่าอะไรสมองของเรานะคะ โดยปกติแล้วอะจะไหลไปตามน้ำคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ในชีวิต แล้วเราไม่ได้เป็นคนควบคุมความคิด แต่ความคิดกำลังควบคุมเรา ให้เราคิดแล้วเราก็คิดมากเครียดวิตกกังวล แต่ถ้าเราเป็นคนควบคุมเอง โดยการฝึกนะคะ มันเป็นการฝึกว่าเราเป็นคนควบคุมความคิดตัวเอง โดยการให้ไทม์ไลน์แล้วก็เวลาในการคิดของตัวเองแค่ 5 นาที พอหมด 5 นาทีฝึกหยุดคิดค่ะ แล้วไปทำอย่างอื่น หยุดเลย แล้วไปทำอย่างอื่น เทคนิคที่ 3 คือการเปลี่ยนโฟกัสค่ะ รู้ไหมคะว่าสมองของเราไม่สามารถคิดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวต่อเนื่องกันได้เป็นเวลานานค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้ตัวว่าเราเริ่มจะคิดมากแล้ว ให้เปลี่ยนโฟกัสเลย โดยการเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ไปเดินเล่น เดินสูดอากาศ ออกกำลังกาย หรือแม้แต่ล้างจานก็ช่วยได้ค่ะ แต่เราต้องเปลี่ยนโฟกัสค่ะ เปลี่ยนโฟกัสเท่ากับการหยุดคิดมากอัตโนมัตินะคะ เทคนิคที่ 4 คือการถามตัวเองว่าสิ่งที่คิดอยู่เนี่ยช่วยแก้ปัญหาหรือเปล่า ทุกครั้งที่เราคิดมากนะคะ ให้เราถามตัวเองไปเลยว่า สิ่งที่ฉันคิดอยู่เนี่ยมันช่วยแก้ไขปัญหาหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ หยุดค่ะ หยุดคิด เราไปทำอย่างอื่น เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเลย เพราะว่าการที่เราใช้เวลาคิดมากวนซ้ำๆแต่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาอะไร มันก็คือการเสียเวลานะคะ ก็ไม่ต้องทำ เทคนิคที่ 5 นะคะ คือการปรับเปลี่ยน mindset ของเราค่ะ ทุกครั้งที่เกิดการคิดมากนะคะ ให้เราบอกกับตัวเองนะคะว่าฉันจะแก้ไขปัญหาไปทีละขั้นทีละตอน การพูดแบบนี้หรือการบอกกับตัวเองแบบนี้นะคะ จะทำให้สมองของเราไปโฟกัสที่การกระทำมากกว่าที่จะมาจดจ่อกับความคิด และวนไปวนมาทำให้เราเครียดแล้วก็คิดมากค่ะ เทคนิคทั้งหมดที่มดพูดมาใช้ได้จริงหมดเลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือการลงมือทำค่ะ ถ้าอยากปรับเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นคนเลิกคิดมาก ก็ลองนำสิ่งนี้นะคะ ไปปรับใช้ดูนะคะ ลงมือทำจริงๆ ซึ่งมันทำได้ง่ายมากๆ มดพยายามเลือกข้อที่มันทำง่ายมากๆมาให้ แล้วก็ทำได้เลยในทันทีนะคะ โดยการสั่งตัวเองต่างๆนะคะ 5 ข้อลองไปปรับเปลี่ยนดูนะคะ ทุกคนคิดว่าข้อไหนบ้างที่น่าจะได้ผลที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะคะ เราจะมานำเสนอเทคนิคดีๆ เทคนิคที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น สุดท้ายนี้นะคะ มดเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ใครที่เป็นคนค่อนข้างคิดมากนะคะ แล้วอาจจะแบบเป็นปัญหากับชีวิต เพราะว่าเริ่มทำให้ตัดสินใจอะไรได้ยากหรือตัดสินใจไม่ได้เลย ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ใช้ได้ผลจริงมดลองมาแล้วก็เลยมาแชร์กันนะคะ